ครับ สวัสดีครับ Competitive Programming วันนี้นะครับ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของ Range Query อยู่นะครับ ในวันนี้เราจะเป็นหัวข้อ Binary Index Tree นะครับ โอเค เรามาดูเนื้อหากันนะครับ Binary Index Tree นะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า Fenwick Tree นะครับ ก็คือเราจะทำอย่างนี้ครับ เราจะมองได้ว่าเป็น prefix sum array นะครับ ที่ array นะครับ เปลี่ยนแปลงได้ คือจริงๆตัวหัวข้อ prefix sum array ก่อนหน้านี้คือเขาก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการจัดการถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันสูงนะครับ วันนี้เราเลยจะมาดูเกี่ยวกับ Binary Index Tree นะครับ หรือว่า Fenwick Tree เนี่ยนะครับ ก็คือหลักๆนะครับ ตัวของ Binary Index Tree นะครับ เขาจะรองรับการดำเนินการ 2 อย่างนะครับ ซึ่งใช้เวลาในการทำงานเป็น O log n นะครับ ก็คืออย่างแรกครับ คือเขาสามารถรองรับการสอบถามผลรวมแบบช่วงได้นะครับ คือตรงนี้มันก็รองรับ ผลคูณหรือว่า XOR ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูผลรวมแบบช่วงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่นะครับ คือเขาสามารถอัปเดตค่าที่เก็บนะครับ แล้วใช้เวลาในการปรับปรุงนะครับ อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ ใช้เวลาในการปรับปรุงน้อยนะครับ เราก็เลยจะมาดู Binary Index Tree นะครับ อีกอย่างที่สำคัญมากนะครับ ก็คือโค้ดสั้นมากครับ โอเคนะครับ ทีนี้ข้อได้เปรียบนะครับของ Binary Index Tree นะครับ คือมันอนุญาตให้เราอัปเดตค่าใน array ครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพระหว่างการสอบถามผลรวมนะครับ เนื่องจากว่าเนี่ยถ้าเราใช้ prefix sum array นะครับ เวลาที่เรามีการอัปเดต 1 ครั้งนะครับ เราก็จะต้องทำการสร้าง prefix sum array ใหม่เลย ซึ่งกรณี เลวร้ายที่สุดก็คือเราอัปเดตช่องแรกเนี่ยครับ เราก็ต้องไล่สร้าง prefix sum array ซึ่งใช้เวลาในการทำงานเป็น ON นะครับ แต่ว่าถ้ามีการอัปเดตบ่อยๆ เนี้ย นะครับ อัปเดตแล้วก็ถามอัปเดตแล้วก็ถามอัปเดตแล้วก็ถามเนี่ย ก็คือเราจะเสียเวลานะครับในการสร้าง prefix sum array มาก ซึ่งมากขนาดนี้มันไม่ดีแน่ๆนะครับ วันนี้เราเลยจะมาดูหัวข้อนี้กันนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดูแนวคิดอะไรนิดนึงก่อนนะครับ ก็คือแนวคิดนะครับ เราจะแทนเลขต่างๆนะครับ เลขต่างๆเนี่ยเราจะแทนนะครับ ก็คือ เราจะ ใน prefix sum array เราจะเริ่มแบบ ถ้าสมมติว่าเราเริ่มหาผลรวมตั้งแต่ 1 ถึง 7 เนี่ยครับ 1 ถึง 7 1 ถึง 8 1 ถึง 4 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเราจะมาดูว่าถ้าเราต้องหา sum นะครับ ในช่วง 1 ถึงค่าต่างๆ เราจะมาลองแทนอย่างนี้ครับ ก็เราจะแทนเลขต่างๆนะครับ ด้วยผลรวมนะครับของ เลขยกกำลังสองต่างๆนะครับ เช่นเนี่ยครับถ้าสมมติว่าเรามี 15 นะครับ 15 เนี่ยมันก็คือผลรวมของ 2 ยกกำลัง 3 บวก 2 ยกกำลัง 2 บวก 2 ยกกำลัง 1 บวก 2 ยกกำลัง 0 ซึ่งก็จะได้ 8 4 2 1 เนาะนะครับ ก็จะเป็น 15 ถ้าเป็น 5 ล่ะนะครับ 5 ก็คือ 2 ยกกำลัง 2 บวก 2 ยกกำลัง 0 ก็คือ 4 บวก 1 นะครับ เป็น 5 นะครับ ก็คือเราจะใช้เนี่ยครับ 2 ยกกำลังต่างๆนะครับ มารวมกันเป็นค่านะครับ ซึ่งแนวคิดนี้จะทำให้เราจะมาใช้ในการถามช่วงนะครับ ถามช่วงที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการสอบถามผลรวมของช่วง 1-15 เนี่ย เราก็จะถามเนี่ยครับช่วง 1-8 ครับ ตรงเนี้ย 1-8 นะครับ 1-8 หลังจากนั้นอีกช่วงหนึ่งอีก 4 ตัวก็คือช่วง 9-12 ก็คืออีก 4 ตัว ต่อมาอีก 2 ตัวคือช่วง 13-14 แล้วก็สุดท้ายครับช่วง 15-15 ตรงเนี้ยเราก็จะเอาแนวคิดเนี้ยนะครับมาใช้ในการ สอบถามแบบช่วงนะครับ คือเราจะแบ่งช่วงออกเป็น 2 ยกกำลังต่างๆนะครับ แล้วก็ให้แต่ละตัวเนี่ยเก็บค่าไว้นะครับ โอเค นะครับ จากตัวอย่างเนี่ยสังเกตว่าช่วงเริ่มต้นนะครับจะเป็น 2 ยกกำลังมากที่สุดนะครับ ตรงนี้ครับก็คือตรงนี้เราจะพยายามให้เป็นช่วงแรกเนี่ยจะเป็น 2 ยกกำลังมากที่สุด คือกระโดดให้ไปไกลที่สุดเลยนะครับ ก็คือคลุมช่วงให้มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นนะครับในช่วงแรกหรือช่องแรกเนี่ยเฮ้ยเราต้องหาช่วงยังไงนะครับ ก็คือมันก็ต้องเป็นช่วงตั้งแต่1ถึง2ยกกำลัง k ถูกไหมครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับเนี่ยครับ1ถึง2ยกกำลัง3 1ถึง2ยกกำลัง2ใช่ไหมครับโอเค ตรงนี้มันก็จะเป็นช่วงที่เราต้องเก็บครับ ก็คือว่าโอเค1ถึง2ยกกำลัง k โดยที่2ยกกำลัง k เนี่ยไม่เกินขนาดของข้อมูลนะครับ ก็คือดังนั้นมันก็จะต้องมีช่วง1ถึง2ยกกำลัง0 1ถึง2ยกกำลัง1 1ถึง2ยกกำลัง2 1ถึง2ยกกำลัง3ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง2ยกกำลัง k นะครับที่ไม่เกินขนาดของข้อมูลนะครับโอเคนะครับ แล้วเลขตัวอื่นล่ะเราจะเก็บช่วงยังไงนะครับ เราจะเก็บช่วงคำตอบยังไงบ้างนะครับ โอเค ลองพิจารณาเลข3ครับ พิจารณาเลข3เราลองง่ายๆก่อนนะครับ3เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรครับ มันประกอบด้วย2ยกกำลัง1กับ2ยกกำลัง0ใช่ไหมครับ ช่วง ซึ่งช่วง2ยกกำลัง1เนี่ยมันเราหาไว้แล้ว ก็คือช่วง1ถึง2เห็นไหมครับ ดังนั้นช่วง3เนี่ยมันก็คืออะไร เราก็เก็บแค่ช่วง3ถึง3ก็พอนะครับ เราก็จะสามารถตอบ3ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเลขอื่นล่ะนะครับ ถ้าเป็นเลข4ล่ะ เลข4ก็โอเคครับ เรามี1ถึง1ถึง4ที่เก็บไว้ แล้วถ้าเป็นเลข5เลข6ล่ะ เราจะเก็บยังไงนะครับ ลองวาดรูปความสัมพันธ์ดูครับ ความสัมพันธ์เราลองเขียนเป็นช่วงดูนะครับ ว่าช่วงเนี่ย2ยกกำลังค่าต่างๆเนี่ย แล้วมันทับกันยังไง นะครับ มันทับกันยังไง ลองวาดเล่นๆดูนะครับ ก็คือตรงเนี้ยลองพอสวิดีโอนะครับ แล้วก็ลองวาดเล่นๆดูขีดเป็นช่วงนะครับ ว่าโอเค เลขแต่ละตัวเนี่ยช่วงเนี่ย มันเก็บค่าอะไรนะครับ อย่างเช่น9เนี่ยมันต้องเป็นช่วง1ถึง8กับช่วง9ถึง9อะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะเขียนช่วงยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ลองมาดูนะครับ ลองดูเฉลยว่าโอเค เรามีไอเดียอะไรจากช่วงนี้บ้างนะครับ ก็ลองพอสวิดีโอไว้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าลองวาดรูปเล่นอะไรไปแล้วนะครับ ลองมาดูนะครับ ช่วงมันก็จะแบ่งประมาณนี้ครับนี่ครับ เราจะค่อยๆหาคนรับผิดชอบในแต่ละช่องนะครับ ให้ครบนะครับ ช่วงเราก็เลยจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย ช่วงแรกครับก็คือ2ยกกำลัง0คือ1ใช่ไหมครับ คือ1ถึง1นี่2ยกกำลัง1คือ1ถึง2 2ยกกำลัง2คือ1ถึง4 2ยกกำลัง3คือ1ถึง8นะครับ ทีนี้มันเหลือช่องอะไรบ้างที่ยังไม่มีคนคุมนะครับ ก็มีช่องนี้ครับ ช่อง 3 5 6 7 ช่อง 3 เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ถ้าเราอยากได้ช่อง 3 เราต้องหาไงครับ ก็คือ2ยกกำลัง1กับอะไรครับ3ยกกำลัง2ยกกำลัง0คือช่อง3ถึง3เห็นไหมครับ3ถึง3แล้ว5ล่ะ5มันก็คืออะไรครับ1ถึง4กับ5ถึง5ใช่ไหมครับ แต่ถ้า6ก็จะเป็น1ถึง4กับ5ถึง6แล้วถ้าเป็น7ล่ะครับ7นี่จะเป็นยังไงครับ7 7มันจะเกิดจากอะไรสีฟ้าครับ สีเขียวตุ่นๆนี่ครับ แล้วก็สีดำเห็นนะครับ ทีนี้พอเราถ้าเราเก็บอย่างนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะได้ว่าแต่ละช่องเนี่ย มีคนคุมถึงละ แต่ละช่องเนี่ยสามารถหาค่าถึงได้นะครับ ดังนั้นเอาแล้วเราจะเก็บค่าแต่ละช่วงยังไงดีนะครับ เก็บค่าแต่ละช่วงยังไงดี เราก็เก็บอย่างนี้แทนครับ เนี่ย1ถึง1ก็เก็บคนนี้ให้คนนี้เป็นคนเก็บ1ถึง2ก็ให้ช่อง2เป็นคนเก็บ แต่3ถึง3เนี่ยให้คนนี้ให้ช่อง3เก็บก็พอ1ถึง4เห็นนะครับ ให้ช่อง4เก็บ5ถึง5เก็บตรงนี้5ถึง6เก็บที่6ครับ7ถึง7เก็บตรงนี้เห็นนะครับ แล้ว1ถึง8ก็เก็บตรงนี้เห็นนะครับ ก็คือค่า8เนี่ยโอ้ได้ทั้งช่วงเลยนะครับ โอเค เราก็จะใช้ไอเดียนี้แหละครับในการเก็บข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ โครงสร้างนะครับ ถึงแม้ว่าโครงสร้างเนี่ยจะเป็น binary index tree ชื่อเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่เราจะใช้ array นะครับโอเค ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดู สิ่งที่เราจะใช้เพิ่มเติมนิดนึงครับ เราจะกำหนดให้ pk นะครับ ฟังก์ชัน pk เนี่ยแทนค่าของ2ยกกำลังมากที่สุดครับ ที่หาร k ลงตัว2ยกกำลังมากที่สุดที่หาร k ลงตัว ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนิดนึงครับ เพื่อความเข้าใจก็คืออย่างนี้ครับ ถ้าเป็น7นะครับ2ยกกำลังมากที่สุดที่หาร7ลงตัวก็คือ2ยกกำลัง0หรือ1นั่นเองนะครับ ก็ค่าของ2ยกกำลังนะครับ ตรงนี้ก็คือ1ก็คือ1เนี่ยมากสุดละที่หาร7ได้ลงตัว แต่ถ้าเป็น6ล่ะ ลองคิดดู6นี่อะไรมากที่สุด2ยกกำลังอะไรมากที่สุดที่หาร6ลงตัวเอ่ย มันคือ2ยกกำลัง1ครับ หรือ2นั่นเอง นะครับเนี่ยครับก็คือ2เนี่ยเป็นเลขยกกำลังมากที่สุดที่หาร6ลงตัวละ เพราะว่าถ้าเป็น4ก็หารไม่ลงตัวถูกไหมครับ ทีนี้ถ้า5ล่ะเนี่ยครับ5เนี่ยก็ได้1ครับ สังเกตว่าเลขคี่เนี่ยก็คือจะเป็น2ยกกำลัง0เนี่ยหารลงตัวเห็นไหม2ยกกำลัง0หารลงตัว แต่เลขคู่เนี่ยมันไม่เสมอไปนะครับ เพราะอะไรดู4ครับ4เนี่ยครับก็คือ2ยกกำลังมากที่สุดที่หารลงตัวก็คือ4ก็คือ2ยกกำลัง2เห็นไหมครับ เลขคู่บางตัวมันก็จะได้ค่าของ2ยกกำลังพอดี นะครับ โอเค นะทีนี้นะครับในการเก็บนะครับเราก็จะสมมุติว่าเรียกว่ากำหนดดีกว่าครับเราจะกำหนดว่า array เริ่มต้นเนี่ยเราจะให้เริ่มต้นเป็น index ที่1นะครับเพื่อให้สร้างได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้นะครับเราจะเก็บ binary index tree นะครับใน array ที่ชื่อว่า tree แล้วกันนะครับใน array ที่ชื่อว่า tree นะครับซึ่งก็จะเท่ากับค่าของ tree นะครับ t ช่องที่ k นะครับก็จะเท่ากับผลรวมนะครับของ k ลบด้วย pk นะครับบวก1ถึง k นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่านี่ครับก็คือในค่า k ครับในแต่ละช่องนะครับก็คือจะเก็บค่าผลรวมนะครับของช่วงที่มีความยาว pk เห็นไหมเราลบ pk ไปนะครับโอเคลบด้วย pk บวก1นะครับลบ pk นะครับใน array ต้นฉบับนะครับแล้วก็สิ้นสุดถึงตำแหน่งที่ k หมายความว่าถ้า fix ที่ k แล้วคนก่อนหน้าเนี่ย ช่วงนะครับที่ยาว pk เนี่ย เก็บ ผลรวมได้เท่าไหร่เราจะเก็บไว้ที่ tree นะครับซึ่งอะไรซึ่งมันจะสอดคล้องกับรูปตัวอย่างก่อนหน้านั้นเลยนะครับก็คือรูปนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับรูปนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับก็คืออย่าง9นะครับเก็บเห็นไหมครับเก็บ2นะครับเพราะอะไรเพราะ2หารลงตัวเก็บช่วง2 3เป็นเลขคี่เห็นไหมครับแค่ตัวเองเลขคี่เห็นไหมจะเก็บแค่ตัวเองนะครับพอเลขคู่เห็นไหมครับอย่าง6เนี่ย2เป็น2ยกกำลัง1ใช่ไหมครับเป็นค่าของยกกำลังที่มากที่สุดที่หารลงตัวเห็นไหมเขาก็จะเก็บค่าช่วงนี้แต่ถ้า8เห็นไหมครับก็คือเก็บช่วง8เลย นะครับตรงนี้ นะครับ ทีนี้เรามาลองดูครับพิจารณาตัวอย่างครับอย่างเช่นเรามี array ข้อมูลอย่างเงี้ย18712926นะครับแล้ว prefix binary index tree นะครับ binary index tree ของ array ข้างบนก็จะเป็นรูปนี้ครับก็คือนะครับช่องเลขคี่สังเกตนะช่องเลขคี่จะเป็นเลขตัวเอง นะครับทีนี้ช่องเลขคู่เห็นไหมครับเลขคู่อย่าง2เนี่ยก็คือ2ยกกำลัง1ก็คือ ก็ต้องเก็บค่าช่วงนี้ครับ1ถึง1บวก8ได้9เห็นไหมครับ4เนี่ยก็คือผลรวมของ4ตัวนี้เลย นะครับก็คือได้17นะครับ6นี่คืออะไร2ตัวนี้2ตัวนี้นะครับก็คือ2บวก9ได้11 8ครับ8เนี่ยคือทั้งช่วงเลยได้36เห็นไหมครับทีนี้เนี่ยครับตัวอย่างนะครับอย่าง tree ช่อง2นะครับมันก็จะเท่ากับ sum ของ2ลบด้วย2บวก1ถึง2เห็นไหมครับก็คืออะไรครับ sum ของ1 2ครับ sum ของตั้งแต่1ถึง2นะครับได้9 tree ช่องที่3นะครับคือเลข7เนี่ยมันเกิดจาก3ลบ1บวก1นะครับถึง3ก็จะได้ sum 3 3ได้7นะครับตัวนี้เห็นนะครับตัวนี้ โอเค นะครับ ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราใช้ตัว sum แล้วก็ไอเดียเมื่อกี้เราก็จะ fill แต่ละช่องได้นะครับ ทีนี้นะครับค่านะครับแต่ละค่าใน binary index tree สอดคล้องกับช่วงเนี่ยครับก็คือตรงนี้ครับ สังเกตว่าเรามีค่านะครับสำหรับทุกช่องเลย นั่นหมายความว่าเราอยากได้ค่าอะไรนะครับ เราก็ใช้วิธีการ 2 ยกกำลังนะครับ แปลงค่านั้นเป็น 2 ยกกำลังนะครับ บวกกันผลรวมของ 2 ยกกำลังบวกกันได้ อย่างเช่น 7 ผมก็จะได้อะไรครับ 2 ยกกำลัง2บวก2ยกกำลัง1บวก2ยกกำลัง0เห็นไหมครับ ก็จะได้ 7 ออกมา ใช่ครับ5ล่ะก็คือตัวนี้ครับ4ตรงนี้กับ 1 เห็นไหมครับ ก็จะได้ช่วงนี้กับตัวนี้ออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะได้ พอเราทำแบบนี้ก็คือเราจะมีค่าสำหรับทุกช่องเลยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับในการใช้ binary index tree นะครับ ค่าของ sum นะครับตั้งแต่ 1 ถึง k เนี่ยสามารถถูกคำนวณได้นะครับใน O log n นะครับ เพราะว่าช่วง 1 ถึง k เนี่ยมันจะถูกแบ่งออกเป็นไม่เกิน O log n ช่วงนะครับ ซึ่งผลรวมเนี่ยถูกเก็บไว้ใน tree แล้ว นะครับ เช่นเดียวกัน นะครับ อย่างเช่นช่วง1ถึง7เนี่ยก็คือเนี่ยครับ1ถึง7ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะได้นะครับ1ถึง7ก็จะได้ช่วงนี้ออกมา ถ้าเราอยากได้1ถึง3ก็จะได้อะไรครับ ได้ช่องนี้กับช่องนี้1ถึง3เห็นนะครับ ถ้าอยากได้1ถึง6ล่ะ1ถึง6ก็ได้ช่องนี้กับช่องนี้ 2 อัน ถ้า1ถึง7ก็รวมช่องนี้ไปด้วยเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเรานะครับเราสามารถคำนวณ sum นะครับได้ดังนี้ ถ้าเราอยากหา sum 1ถึง7เห็นไหมครับ มันก็จะได้ sum 1ถึง4บวก sum 5ถึง6บวก sum 7ถึง7นะครับ ก็คือจะได้ 17บวก11บวก2ได้ 30นะครับ ซึ่งการ ใช้ฟังก์ชัน sum เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ช่วง 1 ถึงช่องที่เราต้องการเนี่ยนะครับ มันทำให้เราสามารถหา sum ในช่วง a ถึง b ได้ ซึ่งก็คิดในลักษณะเดียวกับ prefix sum array นะครับ เราก็หา sum ในช่วง a ถึง b ได้นะครับ ถ้า a มากกว่า 1 เนี่ย เราก็ทำได้เหมือนกันเลย ก็คือเราก็เป็นอะไรครับ sum a ถึง b ก็จะเท่ากับ sum 1ถึง b ลบด้วย sum 1ถึง a ลบ1นั่นเองนะครับ ก็คิดเหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่านะครับ เราสามารถคำนวณทั้ง sum 1ถึง b แล้วก็ sum 1ถึง a ลบ1ได้ใน O log n นะครับ เวลารวมก็จะเป็น O log n นะครับ ทีนี้นะครับหลังจาก ถ้าสมมุติว่าเรามีการอัปเดตค่านะครับใน array ต้นฉบับเนี่ยเราก็พบว่านะครับมันก็มีหลาย ๆ ค่านะครับใน binary index tree นะครับหรือใน array tree ของเราเนี่ยที่ต้องการการอัปเดตด้วย นะครับ เช่นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนค่านะครับในช่อง 3 เนี่ยผลรวมของช่วงมันก็ต้องเปลี่ยนหลายอันนะครับเราลองดูรูปนะครับเนี่ยถ้าเราอยากเปลี่ยนค่าในช่องนี้ช่อง 3 นะครับเราเปลี่ยนค่าปุ๊บ นะครับตรงเนี้ยก่อนหน้านี้ตรงนี้คือ prefix sum array นะครับตรงเนี้ยที่เราเก็บไว้ถ้าเราเปลี่ยนค่าในช่อง 3 มีการบวกเกิดขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือสีน้ำเงินพวกนี้ต้องถูกอัปเดตเพราะอะไรเขาคลุมช่องนี้ไปด้วยถูกไหมครับเขาคลุมช่องนี้ไปด้วยเนี่ยตัวช่องนี้ต้องอัปเดตช่องนี้ต้องอัพช่อง 4 ช่อง 3 อัปเดต 4 อัปเดต 8 อัปเดตนะครับ3 4 8เนี่ยต้องอัปเดตนะครับ โอเคนะครับ เนื่องจาก array นะครับ ในแต่ละค่าอยู่ในช่วง O log n นะครับ ดังนั้น binary index tree ก็เนี่ย อัปเดตไม่เกิน O log n ช่วงนะครับ โอเค ทีนี้ มาดูครับไฮไลท์ของตรงนี้ครับ เรามาดูข้อสังเกตครับ ในตอนที่เราถาม sum ครับ อย่างเช่นเราถามนะครับ 3 3เนี่ยพอถาม 3 เสร็จเราไปถาม 2 เห็นไหมครับ จากถ้าเราแปลงเป็นเลขฐาน 2 นะครับ ฐานเราถามช่องที่3ครับ 3 เสร็จมันไปถาม 2 สิ่งที่เกิดขึ้นเราลองดูครับ จาก 0011 กลายเป็น 0010 นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ 0000 โอเค ถ้าเราถาม 7 ครับ ถ้าเราถาม 7 สังเกตเห็นไหมครับ 7 เนี่ยมันจะไปถาม 6 แล้วก็ไปถาม 4 เห็นไหมมันคืออะไรครับเราแปลงเป็นฐาน2เนาะ มันก็เป็น 111 เป็น 110 แล้วก็ 10 100 ซึ่งอะไรครับ มันคือเราลบ 1 ด้านหลังทิ้งไปทีละตัวครับ เห็นไหม ถ้าเราดูฐาน 2 นะ เลขฐาน 2 นะ ด้าน 1 ด้านหลังเนี่ยมันหายไปทีละตัว ตอนเวลา sum ทำจนเป็น 0 เห็นไหม ตรงนี้เราลบ 1 จากด้านหลังครับ 1 ตัวตัวขวาสุด ลบ 1 จากด้านหลังไปทีละตัว อ่ะ ทีนี้ตอน add ล่ะ ตอน add นะครับ ตอน add เราต้องไล่อัปเดตช่วงใช่ปะอัปเดตช่วงนะครับ ก็คือเราอัปเดตอย่างเช่นช่อง 3 เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรครับ 0011 หลังจากนั้นเราไปอัปเดตอะไร ช่อง 4 เห็นไหม 0100 แล้วก็ไปอัปเดตช่อง 8 คือ 1000 ถ้าเราจะอัปเดต 7 เห็นไหมครับ อัปเดต 7 เนี่ยมันอัปเดตแค่ช่องเดียวคือช่อง 8 เห็นไหมครับ ช่อง 8 คือ 1000 สังเกตครับ การเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยครับ จาก 11 นะครับ 11 แล้วกลายเป็นอะไรครับ 100 แล้วกลายเป็น 1000 อ้าว เฮ้ย มันทำยังไง ก็คือจริงๆ มันบวก 1 หลักสุดท้ายครับ เราลองดูครับ ถ้าเราบวก 1 หลักสุดท้ายเป็นเลขฐาน 2 นะ ตรงนี้มันก็จะอะไรครับ1บวก1เป็น 0 ทด 1 0 ทด 1 ก็จะได้อะไรครับ 100 เห็นไหมครับ แล้ว 1 100 1 หลักสุดท้ายคืออะไรครับ คือค่าเดียวกันนี่แหละ บวกกันกลายเป็น 1000 เห็นไหมนะครับ ถ้าตรงนี้บวก 1 หลักสุดท้ายก็จะกลายเป็น 1000 นั่นคืออะไร เราหา 1 ตัวขวามือสุดครับ 1 ตัวขวามือสุด แล้วบวกเพิ่มในแต่ละรอบนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆครับ สังเกตเฮ้ยทั้ง 2 อันเลย ทั้ง sum กับทั้ง add เนี่ย สิ่งที่เราต้องการก็คือ 1 ตัวขวามือสุด 1 ตัวขวามือสุดนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นประเด็นนะครับที่เราจะต้องมาจัดการนะครับ ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงก็คือการดำเนินการของ binary index tree นะครับ เราจะ implement นะครับ ให้มีประสิทธิภาพเนี่ย เราก็จะใช้ bit operation นะครับ bit operation ก็คือตรงนี้ครับ คีย์หลักนะครับ เราต้องการคำนวณหาค่า pk นะครับ ตรงนี้ ก็คือเราจะใช้สูตรเนี่ยครับ pk ก็คือ k and ลบ k pk เนี่ยเท่ากับ k and ลบ k เฮ้ยมันมายังไง เดี๋ยววันนี้เรามาอธิบายกันนะครับ k and ลบ k ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ คือสิ่งที่เราอยากได้เมื่อกี้เราอยากได้ 1 ตัวขวามือสุดใช่ปะ1ตัวขวามือสุดเนี่ยเขามีชื่อครับ เขาชื่อว่า last set bit ครับ เราต้องการแยกบิตที่เป็น 1 ออกมานะครับ ตรงนี้ 1 สิ่งที่เราจะทำนะครับ สมมุติว่าเรามีตัวเลขอย่างนี้ครับ สมมุติว่าเรามี x นะครับ สมมุติว่า x ของเราอ่ะมีค่าเป็นเลขฐาน 2 เป็น 1110 เลขฐาน 2 เนาะ ตรงเนี้ยคือ last set bit 1 ตัวขวามือสุดตัวที่เราสนใจเมื่อกี้นะครับ คือ last set bit นะครับ เราอยากได้ 1 ตัวนี้มานะครับ 1 ตัวนี้มานะครับ ตรงเนี้ยเราก็จะสมมุติครับ สมมุติว่า x นะครับ สามารถเขียนอยู่ในรูปนี้ได้ครับ ว่าเขียนอยู่ในรูป a 1 b นะครับ a 1 b นะครับ สมมุติว่า x เนี่ย a 1 b เป็นตัวที่เราต้องการแยก last set bit ออกมานะครับ โดยที่ a คืออะไร a คือส่วนด้านหน้า ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็คือ binary sequence binary sequence ก็คือ sequence ที่เป็น 0 1 นะครับ ยาวเท่าไหร่ก็ได้ มีแค่ 0 กับ 1 หลังจากนั้นเป็น 1 1 ตัวครับ ข้างหน้าเนี่ย หลังจากนั้นเป็น 1 1 ตัวแล้ว b เนี่ยเป็น 0 หมดเลย เป็น 0 หมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นรูปประมาณนี้ครับ ข้างหน้าเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็ 1 ตัวสุดท้าย แล้วก็ b เป็น 0นะครับ ถ้าเราก็จะเขียน x ให้อยู่ในรูปนี้ครับ a 1 b นะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าเฮ้ยมันคำนวณได้ยังไงนะครับ ตรงนี้ x เราสามารถเขียนในรูป a 1 b ได้เนาะนะครับ โอเคนะครับ ในการเก็บเลขลบนะครับ ในการเก็บเลขลบ อันนี้เรามาพิจารณาอีกตัวหนึ่งนะครับ ในการเก็บเลขลบนะครับ ก็เราจะใช้วิธีการเก็บเลขลบเนี่ยในคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาใช้วิธีการเก็บเลขลบเนี่ยเป็นอยู่ในระบบ two complement นะครับ two complement นะครับลบ x เนี่ยจะเป็น two complement ของ x นะครับ two complement นะครับก็จะเขียนประมาณนี้ครับ ก็คือลบ x เนี่ยจะเท่ากับ complement นะครับ แล้วก็บวก1นะครับ complement ของค่า x ตัวเดิมนะครับ แล้วก็บวก1นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือลบ x เนี่ยจะเท่ากับ complement ของ x นะครับ แล้วก็บวก1ทีนี้เรามาดูครับ complement ของ x เมื่อกี้นะครับ a เนี่ยคือ 0 1 0 1 1 0 1 0 อะไรเนี่ยกี่ตัวก็ได้ แล้วก็เป็น 1 แล้วก็ b เป็น 0 หมดเลยถูกปะนะครับ แล้วก็เป็น complement นะครับ แล้วก็บวก 1 ก็จะอยู่ในรูปนี้ครับ ก็คือเราเอา complement เนี่ยกระจายเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น a complement 1 complement ก็กลายเป็น 0 แล้วก็เป็น b complement แล้วก็บวกด้วย 1 นะครับ ทีนี้มันได้อะไรอ่ะ b คืออะไรอ่ะ b ก่อนหน้านี้คือ 0 ใช่ปะก็คือ a complement 0 แล้ว b ก่อนหน้านี้คือ 0 หมดเลยถูกไหมนะครับ0หมดเลย complement ก็กลายเป็นอะไรครับ ก็กลายเป็น 1 หมดเลยถูกไหมกลายเป็น 1 หมดเลยนะครับ ก็จะเป็น a complement 0 แล้วก็เป็น 1 หมดเลย แล้วทีนี้เราเอา 1 ไปบวกเกิดอะไรขึ้น 1 ไปบวกมันก็จะอยู่ในรูปนี้ครับ ก็จะเป็น a complement 1 แล้วข้างหลังเป็น 0 หมดเลย นะครับ ข้างหลังเป็น0หมดเลยนะครับ ตรงเนี้ยก็คือเป็น a complement 1b ลบ x เนี่ยครับ จะเขียนอยู่ในรูป a complement 1b ได้ นะครับ โอเคนะครับ จากลบ x เนี่ยเท่ากับ a complement 1b นะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือเราบอกว่าอะไรนะ เราบอกว่า x and ลบ x x and ลบ x x คืออะไร a 1b ลบ x คือ a complement 1b อ่ะทีนี้นะครับ b เนี่ยเป็น 0 0 and 0 ได้ 0 ครับ 1 and 1 ได้ 1 ข้างหน้าเนี่ย a and a complement ได้ 0 ครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้ 0 ตัวแรกนะครับ 0 ตัวขวามือสุดนะครับ last set bit แล้วข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเป็น 0 หมดเลย ตรงนี้เราจะได้ last set bit ออกมา แล้วเราก็จะเอา last set bit ตรงนี้มาจัดการช่วยเราไงครับ ช่วยเราเมื่อกี้ตอนที่เราทำการหา sum ถูกไหมเราต้องการ 1 ตัวขวามือสุดนี่ไง ได้ละ และตอนที่เราได้ทำการ add อยากได้ตัว 1 ขวามือสุดเหมือนกันนี่ครับ ได้แล้วครับ นี่คือไอเดีย เนี่ยครับ เราได้ last set bit มาแล้วแทนนะครับ โอเคนะครับ เราก็เอา last set bit เนี่ยไปบวกหรือลบกับ k นะครับ เพื่อหาเลข ในช่องของ tree ช่องต่อไปนั่นเองนะครับ จากที่เราจัดการนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้จากที่เราได้เมื่อกี้ครับ ตรง sum ครับ sum นะครับ เราอยากได้ผลรวมนะครับ ในช่วง1ถึง k เราทำยังไง เราก็จะลบครับ เราก็จะลบ k นะครับ ด้วย last set bit ไปเรื่อยๆ จนเป็น 0 เห็นไหมครับฟังก์ชันของเรานะครับ ก็จะเป็น int sum นะครับ ก็ช่องที่ k นะครับ ก็เราก็จะได้ว่าเริ่มต้นผมให้ ค่าผลรวมเป็น 0 หลังจากนั้นผมก็จะทำไปเรื่อยๆ ถ้า k ผมมากกว่าเท่ากับ 1 ผมทำไร ผมก็เอา tree ในช่องที่ k เนี่ยบวกเข้ากับ sum หลังจากนั้นผมก็ไปเรียก tree ในช่องที่ k อันต่อไป โดยที่ k ของผมทำยังไง k เท่ากับเนี่ยครับ เอามาลบด้วย เห็นไหมครับ last set bit k and ลบ k เนี่ยคือ last set bit ถูกไหม แล้วก็ลบไปถามช่องต่อไป ไปถามช่องต่อไปนะครับ นั่นคือตรงนี้ครับ สมมุติว่าอ่ะเรามาดูช่องนิดนึง ตรงนี้ผมแปลงเลข 1 ถึง 8 เนี่ยเป็นเลขฐาน 2 ให้ละนะครับ สมมุติว่าเราอยาก sum 7 เห็นไหม sum 7 ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็เริ่มต้นเห็นไหมครับ เราก็มาเรียก tree ช่องที่ 7 เห็นไหมแล้วก็ last set bit ใช่ไหม k ลบ last set bit เห็นไหมลบ last set bit ก็จะเหลืออะไร 110 เห็นไหมก็ไปถามช่อง 6 แล้วก็ไปอะไร ไปถามช่อง 4 แล้วก็หมดละ เห็นไหม นะครับ ทีนี้ถ้าอยากถามช่อง 8 ล่ะ ถามช่อง 8 ใช่ไหมครับ เราก็จะเรียกครั้งแรกก็เรียก tree ช่อง 8 ไป หลังจากนั้น k ลบ k ก็ last set bit คือตัวนี้ลบกันได้ 0 หมดเลย ถ้าช่อง 5 ล่ะ 5 เห็นไหมครับ 5 มันก็จะไปถาม 4 ก่อนเห็นไหมครับ ก็คือตรงนี้วิธีการจัดการ last set bit นะครับ สังเกตว่าโค้ดสั้นมากครับ ก็คือเรา for ด้วย last set bit ตรงนี้ครับ เอา k เนี่ยไปลบด้วย last set bit นะครับ โอเคทีนี้ถ้าเรา add ครับ เราต้องไปจัดการใครบ้างเห็นไหม add นะครับ อย่างเช่นเราเปลี่ยนแปลงค่าช่องที่ 3 ถูกปะค่าช่องที่ 3 เราต้องไปจัดการ 3 4 8 ใช่ไหมครับ จากไอเดียเมื่อกี้3 4 8 คืออะไร เราต้องเพิ่มใช่ไหมครับ เราต้องเพิ่มด้วย last set bit ถูกไหม last set bit นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ จากตรงนี้เนาะนะครับ มาดูครับในฟังก์ชัน add นะครับเนี่ยครับ ฟังก์ชัน add นะครับ เราก็ต้องการเพิ่มค่าครับ เพิ่มค่า k นะครับ ฟังก์ชัน add เป็นการเพิ่มค่า array ช่องที่ k ด้วยค่า x นะครับนี่ครับ ตรงนี้เริ่มต้นนะครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆครับ จน k ของเรามีถ้า k ของเราน้อยกว่าเท่ากับ n ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ เพราะเราต้องอัปเดตจนถึงช่วงที่กว้างที่สุดนะครับ ตรงนี้เริ่มต้นทำยังไง เราก็เอาค่า x ของเราไปบวกเก็บไปที่ tree ช่องที่ k หลังจากนั้นเราก็ทำการเพิ่มค่า k เห็นไหม เรามาดูตัวอย่างนะครับ ถ้า add นะ add นะครับ แล้ว k เราเป็น 3 เห็นไหมครับ บวกด้วย last set bit เห็นไหมก็จะกลายเป็น 4 บวกด้วย last set bit ก็จะกลายเป็น 8 เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเป็นช่วงที่เราแรงเงาเมื่อกี้ในรูปก่อนหน้า เห็นไหมครับ เป็น 3 4 8 ถ้าสมมติว่าเป็น 8 เฉยๆ last set bit ของเราก็คือตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็น 16 เห็นไหมครับ ตรงนี้แต่ 16 มันเลยก็จะจบ ถ้าเป็น 5 ล่ะ 5 ก็จะเริ่มต้นด้วย last set bit ก็จะกลายเป็นอัปเดตที่ 6 ก่อน แล้วก็อัปเดตที่ 8 เห็นนะครับ ตรงนี้คีย์หลักคือตรงนี้ครับ k บวกเท่ากับ k add ลบ k ก็คือเอา k เนี่ยครับ เริ่มต้นช่องที่ k แล้วก็เพิ่มค่าด้วย last set bit ไปเรื่อยๆ นะครับ โอเค นะครับ ทีนี้ใน main นะครับ ใน main ก็จริงๆก็ง่ายๆนะครับ ใน main ก็เริ่มต้นผมก็เก็บค่าครับ เริ่มต้นผม fix ยกตัวอย่างได้พอดีมี 8 ช่องก็ fix ไปก่อนครับ ตั้งแต่1ถึง8ผมอะไรรับค่ามา temp เก็บเข้า Data ช่องที่ i แล้วผมการที่เพิ่มค่าในช่วงแรกครับ ช่วงตอนแรกอะค่าเป็น0หมด ผมก็เพิ่มค่าครับ เพิ่มค่าก็คือ add ไปดื้อๆเลยครับ add ไปในช่องนะครับ ด้วยค่านั้นเห็นนะครับ add ไปในช่องด้วยค่าที่รับมานะครับ หลังจากนั้นผมก็ลองยกตัวอย่างว่าถ้าเป็น sum นะครับ ในช่วง2ถึง6ทำยังไง ผมก็เรียก sum 6ลบ sum 1ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นถ้าผมเรียก add ครับ add แล้วผมก็เรียก sum อีกทีนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ค่าการ add เนี่ยมันเป็นการเพิ่มค่าในช่องเนาะนะครับ เราสามารถเขียนเป็นฟังก์ชันอัปเดตเลยก็ได้นะครับ อัปเดตคือเปลี่ยนค่าในช่องนี้เป็นค่าอะไรก็ modify add ไปเลย modify ฟังก์ชัน add ไป ลองไปทำดูนะครับ ไม่ยากก็เพิ่มอีก 2 บรรทัดเองมั้งนะครับ เราลองไปทำดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ข้อสังเกตนะครับ เริ่มต้นนะครับ สิ่งที่อาจจะต่างจากวิธีอื่นนะครับ ก็คือว่าเริ่มที่ index 1 นะครับ binary index tree เนี่ยเริ่มที่ index 1นะครับ2นะครับ เริ่มต้นเราจะใส่สมาชิกแต่ละตัวด้วยฟังก์ชัน add นะครับ ค่อยๆเพิ่มไปทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว การถามแบบช่วงนะครับ การถามแบบช่วงอยากได้ช่วง Sum a ถึง b หาได้จาก sum b นะครับ ลบด้วย sum a ลบ1นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สังเกตว่าตรงนี้คล้ายกับ prefix sum array เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ binary index tree นะครับ ก็เขียนโค้ดสั้นมากนะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็ถ้าสมมติว่ามันมีการอัปเดตด้วยก็เป็นวิธีที่น่าสนใจนะครับ วิธีหนึ่งเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเอาไปประยุกต์ต่อไปได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ